สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมฉีดยาคุมฆ่าอ่าหญ้านะครับในอายุข้าวประมาณเก้าวันนะครับคือการฉีดคุมตรงนี้ต้อมไม่ได้คุมเลนนะครับต้อมก็ทำการฉีดเป็นยาคุมฆ่าช่วงอ่าเก้าวันนะครับไม่เกินสิบสี่วันหรือสิบสองวันประมาณนี้ตัวยาที่ต้อมใช้เนี่ยต้อมจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของอ่ามียาเก็บด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนของไอ้โคมาโซนบวกกับโพพานิลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยาพื้นฐานอยู่แล้วแล้วต้องมาบวกเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะอะนิโลฟอสไปด้วยนะครับก็คือยาหนึ่งขวดเนี่ยครับตัวนี้ หนึ่งขวดเนี่ยได้ประมาณห้าไร่สี่ถึงห้าไร่นะครับหนึ่งขวดนะครับแล้วต้อมก็มาบวกตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นอะมิอะมิโลฟอสเนี่ยครับ เป็นยาที่อ่าเก็บเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลิเกกับยาดอกขาวเพิ่มนะครับส่วนอ่าของเพี้ยไฟเนี่ยก็หาตัวยามาใส่ได้นะครับไอมาเบกตินเบนโซเลตก็ได้ครับหรือเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับที่เราจะเอามาใส่เนาะเพราะว่ายาเพี้ยไฟค่อนข้างที่จะอ่ามีเยอะนะครับเราเอาไปเป็นผงก็ได้เป็นน้ำก็ได้แต่ต้อมอ่ะผสมให้เป็นน้ำแล้วก็ใส่ขวดเนี่ยครับ ก็ใช้ประมาณสามสิบซีซีส่วนยาตัวนี้นะครับถ้าอ่าเขาเรียกว่าตวงใส่ถังยี่สิบลิตรเนี่ยอย่างที่ต้อมฉีดกันเนี่ยครับ ก็ใส่ประมาณ หกสิบนะครับประมาณห้าสิบถึงหกสิบนะครับกำลังดีนะครับมันจะหมดพอดีนะครับแต่ถ้าใส่ไม่ถึงกลัวหญ้ากลัวหญ้าจะไม่ลงนะครับเพราะว่าต้องบอกงี้ว่าต้อมไม่ได้คุมเลนคือโทษถ้าสมมุติแบบว่าไม่ได้คุมเลนในหญ้ามันจะยาวไวมันจะเอาไม่ค่อยอยู่ นะครับดังนั้นก็ต้องใส่ให้หนานิดนึงแต่ยาตัวที่ใช้เนี่ยก็คือสามารถอัดน้ำได้ข้าวไม่แดงนะครับอัดน้ำท่วมได้ตัวยาที่จะใช้เนี่ยต้องถามทางร้านด้วยนะครับว่าสามารถอัดน้ำได้หรือเปล่านะครับเพราะมีบางตัวที่อัดน้ำไม่ได้บางตัวฉีดแล้วแดงบางตัวฉีดไม่แดงแต่ขาวนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ การเลือกซื้อยานะครับแต่ก็ตัวนี้มันเป็นยาพื้นฐานอยู่แล้วเนาะใครๆเขาก็ใช้กันตัวนี้ ถ้าฝนไม่ตกต้อมจะเป็นคุมเลนไปคุมเลนมันจะ มันจะไม่ต้องมาคุมคุมค่าในช่วงแปดวัน นะครับถึงสิบกว่าวันเนี่ยไม่ไม่ต้องฉีดนะครับเพราะเราทีแล้วต้องก็ไม่ฉีดต้องก็อาบน้ำเลยแต่ตอนนี้คือมันเหมือนว่าฝนมันตกนะครับเห็นป่ะไอ้ที่ว่าเป็นปักๆเนี่ยต้องได้ซ่อมอยู่ นะครับมีปักๆมีแอ่งๆตรงไหนที่ว่า อ่าหายหายไปเนี่ยเราก็ต้องทำการซ่อมนะครับในช่วงประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอ่าฝนหน้าฝนทำช่วงฝนลงด้วยนะครับติดต่อกันห้าวันเลยนะครับส่วนยาอ่าตัวที่ต้องใช้นี่ไม่ต้องจี้นะครับ เดินผ่านได้เลยนะครับฉีดแล้วก็ผ่านได้เลยเพราะส่วนใหญ่พวกยาคุม คุมค่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่จี้กันเดินเลยไปเลยประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ ต้อมเพิ่งลองตัวใหม่มานะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะดีขนาดไหนเพราะเขาแนะนำมาให้เป็นตัวนี้นะครับ อะนิโลฟอสนะครับตัวนี้หนึ่งขวดเนี่ยขวดนี้ใช้ได้สิบไร่ นะครับส่วนขวดนี้หนึ่งขวดนะครับสี่ถึงห้าไร่นะครับอันนี้เป็นยาคุมค่านะครับ ได้ด่าทั้งใบกว้างใบแคบนะครับคุมได้ทั้งหมดเลยทั้งกกนะครับพวกนี้ก็เดี๋ยวคอยมาติดตามอีกทีหนึ่งว่าจะ ได้ผลมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าต้อมอาจจะฉีดแล้วก็อาจจะเอาไว้วันหนึ่งแล้วก็จะอัดน้ำเลยเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็ไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก